เราไปดูช่วงดีๆในช่วงของปันน้ำใจกันก่อนเลยครับ
เมื่อแผ่นน้ำเวิ้งว้างกว้างใหญ่ กลืนกินหลายสิ่งหลายอย่างของคนไทยบางคน คนไทยอีกหลายๆคน จึงร่วมแรงร่วมใจ พลิกฟื้น และหยิบยื่นความหวังดีสู่คนไทยด้วยกัน ชมรมคนรักแผ่นดินไทย ร่วมกับอาสาสมัคร จากคณะธนกรรมศาสตร์ มหาวิทยาลัยมหิดล ออกเดินทางจากกรุงเทพมหานคร หอบเอาน้ำใจและความห่วงใยจากพี่น้องคนไทย ไปส่งมอบให้ผู้ประสบภัยที่อำเภอบ้านหมี่ จังหวัดลพบุรี
วันนี้เราเกิดวิกฤต ทางด้านภัยธรรมชาติ น้ำท่วม หลาย ๆ จังหวัดพร้อม ๆ กัน เราก็เลยตัดสินใจว่า เราน่าจะเอาสังคมของเราเนี่ยกลับคืนไปสู่สังคมเดิม ๆ มีความรู้สึกว่าเราน่าจะจุดประกายตรงนี้ให้กับสังคมโดยรวม ได้รับทราบแล้วก็ทุก ๆ คนเนี่ยก็คงจะหยิบยื่นความมีน้ำใจให้เพื่อนมนุษย์ด้วยกัน เพื่อนคนไทยด้วยกัน
งานนี้มีพี่ๆเจ้าหน้าที่จากกองพันปฏิบัติการจิตวิทยา จังหวัดลพบุรี เจ้าของพื้นที่ พาบุกถึงบ้านผู้ประสบภัย สะท้อนให้เห็นสายธารน้ำใจ ที่หลั่งไหลมาจากคนไทยทุกภาคส่วน ซึ่งไร้พรมแดนแห่งสีและสังกัด
อยากแบ่งปันอยากบรรเทาทุกข์ของของพี่น้องที่ได้รับความเดือดร้อนจากอุทกภัยครั้งนี้ค่ะ
ข้าวสาร อาหารแห้ง ช่วยเยียวยาความหิวและปากท้อง แต่รอยยิ้มและกำลังใจจากอาสาสมัคร เป็นน้ำใจใสเย็นที่ช่วยเยียวยาสภาวะจิตใจ ที่ต้องเผชิญกับความสูญเสียหลังน้ำท่วมได้เป็นอย่างดี